Little pooh สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมีเมนูอร่อยๆมาฝากกันนะคะสำหรับคนเป็นไตสามารถทานได้เลยค่ะ นี่จะเป็นมะระผัดไข่ขาวนะคะ เตรียมกันเลยก็จะมีมะระนะคะ เนื้อหมูไม่ติดมันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไข่ขาวนะคะ โดยที่เรานะคะจะแยกไข่แดงออกนะคะ จะไม่ใส่ไข่แดงรวมไปนะคะ เรามาทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่น้ำมันถั่วเหลืองลงไปนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่ากระทะเป็นเทฟลอนอยู่แล้วนะคะ คนเป็นไตไม่ใส่น้ำมันปาล์มนะคะ จากนั้นนำหมูลงใส่ในกระทะเลยค่ะ ผัดเนื้อหมูในกระทะนะคะ เราจะผัดเนื้อหมูให้สุกนิดนึงก่อนนะคะ ผัดจนหมูไม่มีสีแดงค่ะ เราผัดไปก่อนนะคะ แล้วจากนั้นเราถึงค่อยปรุงนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆเลย จากนั้นนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ คนเป็นไตห้ามทานน้ำปลานะคะ ห้ามทานของเค็มนะคะ เราถึงต้องใส่ซีอิ๊วขาวเนี่ยค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่ไข่ขาวลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตั้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ตั้งให้ไข่ขาวนะคะ เหมือนทอดไปนิดนึงเนาะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ จากนั้นเราก็คลุกนะคะ เติมน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ เติมนิดนึงค่ะ เอารสตามที่เราชอบนะคะ แต่ขอไม่หวานมากแล้วก็ไม่เค็มมากค่ะ จากนั้นใส่มะระลงไปเลยค่ะ อันนี้จะเติมซีอิ๊วขาวอีกนิดนึงนะคะ ซึ่งจะให้ไปกลบรสน้ำตาลนิดนึงนะคะ จะได้ไม่หวานมากค่ะ จากนั้นก็คนๆๆนะคะ ผัดให้สุกนะคะ ให้มะระสุกเลย โอเค ไว้ก่อน นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ลองทำตามกันดูนะคะ คนเป็นไตทานได้